ครับผมอาจารย์ วันนี้ก็ อ่า ตอนพ้อกันตอนแลงๆครับผม อ่าเดี๋ยวเอา อ่าเจ้าฟ้าใสลงมาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยน เหี้ยแล้วครับเลย นี่ครับต้นโต ไล่ ไล่คล้องซอยเป็นไล่หน่อยครับอาจารย์ ประมาณนี้แหละครับ นกคารม ก็ถือว่าใส่ได้แล้วล่ะอาจารย์ ล่าสุดนี่ออก เอ่อได้อยู่ครับ ถือว่า บ่ได้มามือเปล่าแล้วครับอาจารย์ได้สั้นถุงเขียวอยู่ครับอาจารย์ คารมคารม โอ้ มันต่อเนื่องอยู่ครับผม มันต่อเนื่องอยู่ เกิดบ่ได้เห็นหยังมากมายดอกครับมื้อนี้ก็ เฮ็ดอบพะเนียดแหละอาจารย์ อบพะเนียดครับ ผมบ่ละผมบ่ทันเอาอั่น โปเขาใส่ครับผมก็เลยให้มันกินกับปืนอยู่จั่งซี้ครับนี่ ข้าวเปลือกครับ แต่ว่าหัวอาหารนี่ผมสิ มื้อสองมื้อผมก็ให้มันเทื่อหนึ่งครับแต่ว่า แต่ว่าผมบ่ให้มันหลายนะอาจารย์ เพิ่นครับ สูบออกสูบออกสูบน้ำออกตัวนะเขียว นี่เขียวมาแต่ทงครับ เสี้ยนนกเขาคนหนึ่งครับ อาจารย์นกเหรอครับ <laughs> ลุยน้ำเด้อาจารย์ มาแต่ หัวไร่ปลายนาเราพุ่นล่ะไกลเติบขี่เรือเข้ามาครับ ค่ำๆมื้อนี้อาจารย์ น้ำก็บ่ ส่งหรอกครับบ่มี ที่ท่าว่าสิ ลดจักหน่อยอาจารย์ โอ้ย จักแนวใดดอก เอ้า มันเป็น ฮ้นนะครับนกคัน ถึงเวลา ถึงเวลาค่ำมา บ่ว่าตัวใดเลยอาจารย์ลักษณะมันนะ อิหยังมันหาหั่งหาหม้องนอนหาอิหยังล่ะอาจารย์ นก นอกจากนกสิเกาเกาอีหลีอาจารย์ นกเก่าล่ะครับเกากึกเลย เอา โอ้ โอ้ยอาจารย์ผมว่าละเบิ่งอัน ตุ่มมันตัวนี้ ตุ่ม มีหม่องชำรุดอยู่เด้นี่ โอ้ เอาครับคันบ่ได้สังเกตก็บ่รู้ว่า พื้นตุ่มมันนั่น ชำรุดไหมอาจารย์ ก็ดีอีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์ สิได้รู้ว่า สำรวจตรวจตา ตุ่มใส่นกนำอาจารย์ด้านนั้นครับ โอ้เกือบเกือบเกือบ นะ ยังเห็นก่อนอยู่อาจารย์เลี้ยวมันน้อยโพด แล้วสิได้ซ่อมอย่างแน่นหนาถาวรอยู่ เล่นสนุกครับอาจารย์เล่นสนุก ถือว่า เป็นนกอีกตัวหนึ่งที่ หายากคือกันอาจารย์ อ่ะอีกบ่โดนก็สิได้เบิ่งฝีมือเพิ่นดอก ครับ อาจารย์ เฉลยล่าสุดออกล่าสุดก็ได้ครับอาจารย์ เอาประมาณนี้แหละอาจารย์ คำ นกกระดิ่นเดี๋ยวผม อ่า สำรวจตรวจตาเบิ่งตุ่มมันกันครับว่าตุ่มมัน อ่าซี่ไตมันหลุดไหมอาจารย์ ตื่นมาเนี่ย บางเที่ยมันก็อาจจะ หลอดออกได้ บอกว่าถือได้อาจารย์ อ่ะ ก็พยายามใส่ใจมันจักหน่อยเลยอาจารย์ ทั้งตุ่มทั้งนกล่ะเอา เอาสลับคำนี้แรงนี่ก็ มีประมาณเท่านี้อาจารย์ คลิปสั้นๆเนาะช่วงนี้ก็ งานพะเนียดซ่อมซ่อมพะเนียดแล้วล่ะ ส่งแล้วส่งเบิดแล้วล่ะครับซ่อมพะเนียด ก็ได้เฮ็ดอกหลังใหม่แหละครับ นะไปเรื่อยๆครับอาจารย์ ฟ้าใสนี่เป็นนกกุ๊กเดียวตัวอาจารย์ นกกุ๊กเดียว เหียกหลาย เหียกคู่เหียกค้ำคู่ค้ำครับ หลายก็ขันโยนครับ เหียกหลายก็ขันโยนนิสัยนะครับนิสัยนิสัยนกบางตัวบ่คือกันอาจารย์ พยายาม ค้นหาหลายอาจารย์ แต่ละคนมักสไตล์การเล่นนกบ่คือกันดอกอาจารย์แต่ว่า ผมก็มัก สไตล์นี้แหละครับคารมนกคารมมาเล่นสนุกนะครับเล่นม่วน ม่วนหูแหละอาจารย์ คารมแล้วก็ บ่ปานกนะครับ บ่ปานก เวลานกเขาร่วมนะอาจารย์ บ่ถิ่มบ่ปาคือพยายามให้นกป่าเหยียบจนได้แหละอาจารย์ ส่วนที่ฝึกเป็นอาจารย์ก็ ค่อยๆฝึกครับปีแรกครับนี่ ปีแรกก็สามารถรู้ความแล้วครับ รู้ความแล้วก็โอเคเลยอาจารย์ ถือใจครับ อ่า ถึงว่า บ่มีอ้างเอามีหยังอาจารย์ แต่ว่าสุดยอดแล้วล่ะ เอาครับผมคำนี้เรื่องนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อาจารย์เดี๋ยวพ้อกันก็ มีประมาณนี้ล่ะเอาของดีที่เด็ดช่างต๋อยให้เบิ่งครับ ถือว่าเป็นนก คู่ใจเลยล่ะกับเจ้าสอสมานครับ เจ้าสมาน อ่าทายขนยังบ่เต็มครับอาจารย์ เอา ไว้ประมาณนี้เนาะอาจารย์อ่ะสวัสดีครับผม